สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสำรวจปี 1918 กันเป็นปีที่สถานการณ์สงครามโลกครั้งที่ 1 นี่พลิกไปพลิกมาแบบเหลือเชื่อเลยนะครับ
ค่ะ จากที่เยอรมนีมีความหวังครั้งสุดท้ายอยู่ กลายเป็นการโต้กลับของฝ่ายสัมพันธมิตร แล้วก็จบลงแบบที่หลายคนอาจจะคาดไม่ถึง
ใช่ครับ เราจะมาดูกันจากหลาย ๆ แหล่งเลย ทั้งบันทึกการรบ บทวิเคราะห์ต่าง
ค่ะ รวมถึงสภาพสังคมในตอนนั้นด้วย เพื่อให้เข้าใจว่าอะไรคือจุดเปลี่ยนสำคัญในปีนั้นจริง ๆ อะไรทำให้สงครามที่ยืดเยื้อมานานมันถึงจุดสิ้นสุดได้
เป้าหมายเราก็คือ กลั่นเอาแก่นสำคัญออกมา อะไรคือปัจจัยเร่งให้มหาสงครามจบลง ทั้งในสนามรบ แล้วก็ภายในประเทศเองด้วย
งั้นเรามาเริ่มกันที่ต้นปี 1918 เลยนะคะ กับความพยายามครั้งสุดท้ายของเยอรมนีที่เรียกว่าการรุกฤดูใบไม้ผลิ
ครับ คือตอนนั้นเยอรมนีเหมือนจะได้เปรียบชั่วคราวนะครับ เพราะรัสเซียเพิ่งถอนตัว
ใช่ค่ะทำให้ย้ายทหารมาฝั่งตะวันตกได้เยอะมาก เกือบ 50 กองพลเลย
แต่ก็เหมือนแข่งกับเวลา เพราะทหารอเมริกันก็กำลังมาเรื่อย ๆ เลย ได้ยินว่าวันละเป็นหมื่นนายเลยทีเดียว
ค่ะ วันละหมื่นนายจริง ๆ ค่ะ ข้ามแอตแลนติกมาฝรั่งเศส นายพล Ludendorff หัวหน้าเสนาธิการคนสำคัญ ก็เลยตัดสินใจว่าต้องทุ่มหมดหน้าตักแล้ว
ปฏิบัติการไมเคิลวันที่ 21 มีนาคม ใช้ยุทธวิธีใหม่ที่น่าสนใจมากเลยครับ ที่เรียกว่า infiltration tactics
ใช่ค่ะ คือหน่วยทหารเล็ก ๆ ที่เรียกว่า Stormtrooper พวกนี้ฝึกมาดี อาวุธครบมือ จะไม่เข้าปะทะตรงๆ กับจุดแข็งของศัตรู
อ๋อ คือหาช่องว่าง แทรกเข้าไป
ค่ะ แทรกซึมเข้าไปลึกๆ ในแนวหลังเลย ทำให้ช่วงแรกเนี่ย โอ้โห รุกคืบไปได้ไกลมาก บางจุดนี่ 40 ไมล์เลยนะคะ ทำเอาฝ่ายสัมพันธมิตรตกใจกันใหญ่
แต่ก็น่าแปลกนะครับ คือรุกได้ขนาดนั้น แต่ทำไมไม่ได้เปรียบเชิงกลยุทธ์อย่างที่คิด
นั่นแหละค่ะปัญหาใหญ่เลย คือ Ludendorff แกเน้นเจาะแนวให้ได้ แต่เหมือนไม่มีแผนต่อว่าจะเอาไงต่อ
เหมือนเคยได้ยินว่าเขาพูดประมาณว่าเจาะรูก่อนที่เหลือค่อยว่ากัน อะไรแบบนี้
ประมาณนั้นเลยค่ะ คือเน้นผลระยะสั้น ขาดภาพใหญ่ ที่สำคัญคือการรุกครั้งนี้มันแลกมาด้วยการสูญเสียทหารไปเยอะมาก เกือบ 700,000 นาย
โห เยอะมาก
ค่ะ แล้วส่วนใหญ่เป็นพวก Stormtrooper เก่งๆ ที่หามาทดแทนไม่ได้เลย แล้วก็ปัญหาเรื่องส่งกำลังบำรุงอีก เพราะต้องลุยผ่านสนามเพลาะเก่าๆ ที่เละไปหมดแล้ว
ประกอบกับฝ่ายสัมพันธมิตรก็เริ่มตั้งหลักได้ แล้วก็รวมศูนย์บัญชาการไว้ที่นายพลฟ็อกซ์ชาวฝรั่งเศส
ใช่ค่ะ การประสานงานต้านทานก็ดีขึ้น การรุกของเยอรมนีก็เลยค่อยๆ แผ่วลง ปฏิบัติการอื่น ๆ ที่ตามมาก็ไม่สำเร็จอีก
ความหวังสุดท้ายของเยอรมนีก็เริ่มริบหรี่ลงแล้วสิครับ
ค่ะ แล้วโมเมนตัมก็เปลี่ยนข้างชัดเจนเลย เริ่มจากยุทธการที่มานครั้งที่ 2 กรกฎาคมที่หยุดเยอรมันได้สำเร็จ
แต่จุดเปลี่ยนจริง ๆ คือ
คือวันที่ 8 สิงหาคมค่ะ ยุทธการที่อาเมียง วันนั้น Ludendorff ถึงกับเรียกว่า วันดำมืดของกองทัพเยอรมนีเลยทีเดียว
ทำไมครับ ทำไมวันนั้นถึงสำคัญขนาดนั้นล่ะครับ
เพราะมันโชว์ให้เห็นเลยค่ะว่าฝ่ายสัมพันธมิตรเหนือกว่ามาก ทั้งกำลังพลอเมริกันที่มาเต็มที่แล้วกำลังทางอากาศนี่อาจจะ 5 ต่อ 1 เลยนะคะ
โอ้โห
แล้วที่สำคัญคือการพัฒนายุทธวิธีการรบผสมเหล่า หรือ Combined Arms ที่มัน work มาก
การรบผสมเหล่ามันคือยังไงนะครับ ช่วยอธิบายหน่อย
ๆ คือการประสานงานกันอย่างดีเยี่ยมระหว่างหน่วยต่างๆ ค่ะ เช่น ใช้รถถังเยอะๆ เลย ที่อาเมียงนี่เกือบ 600 คัน ทะลวงแนวป้องกันไปก่อน
ครับ
แล้วทหารราบก็ตาม โดยมีปืนใหญ่ยิงสนับสนุนแปะตามข้อมูลจากเครื่องบินสอดแนม มันเจาะแนวข้าศึกได้เร็วมาก แล้วก็ลดการสูญเสียของเราเองด้วย
เข้าใจแล้วครับ แล้วยุทธศาสตร์ของนายพลฟอชในช่วง100วันสุดท้ายนี่ก็ดูเหมือนจะเน้นบุกต่อเนื่องเลย
ถูกต้องค่ะ คือฟอชไม่ปล่อยให้เยอรมนีได้พักเลย โจมตีแบบต่อเนื่อง สอดประสานกันหลาย ๆ จุดตลอดแนวรบ
โจมตีพร้อมๆกันหลายที่
ใช่ค่ะ ตั้งแต่ชายฝั่งไปจนถึงการรุกเมอร์สอากรที่อเมริกันมีบทบาทสำคัญ ทำให้เยอรมนีเนี่ยส่งกำลังสำรองไปอุดไม่ทัน
แนวฮินเดนบวกที่ว่าแข็งแกร่งนักหนาก็เลย
ก็เลยถูกเจาะทะลุในเดือนกันยายนค่ะ กองทัพเยอรมันก็ถูกดันกลับไปเรื่อยๆ ตลอด100วันเนี่ยรุกกลับไปได้ตั้ง100 กิโลเมตรนะคะ
แล้วในขณะที่แนวรบตะวันตกกำลังแย่ สถานการณ์ภายในของเยอรมนีกับพันธมิตรก็หนักเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มันเหมือนโดมิโนล้มเลย บัลแกเรียยอมแพ้กันยา ตุลาออตโตมันก็ไปต้นพฤศจิ ออสเตรียฮังการีที่มีปัญหาภายในเยอะอยู่แล้วก็ยอมแพ้
เยอรมนีเหลือตัวคนเดียวแล้ว
ค่ะ เราก็เกิดเรื่องใหญ่ในประเทศเยอรมนีเอง
การปฏิวัติ
ค่ะ ความอดอยากจากการปิดล้อมทางทะเล ความเหนื่อยล้าจากสงครามมันปะทุขึ้นมา ทหารเรือที่คิวเริ่มกบฏวันที่ 3 พฤศจิก
ครับ
แล้วมันลามเร็วมากค่ะ กลายเป็นการปฏิวัติเยอรมัน จนสุดท้ายวันที่ 9 พฤศจิก Kaiser Wilhelm II ต้องสละราชสมบัติ
แล้วก็มีการประกาศตั้งสาธารณรัฐไวมา
ใช่ค่ะ ทหารที่แนวหน้าพอรู้ข่าว ก็ยิ่งเสียขวัญไปกันใหญ่ค่ะ
สถานการณ์มันบีบจนไม่มีทางเลือกอื่นแล้วจริง ๆ นะครับ ก็เลยต้องไปเจรจาสงบศึกที่ป่า Compiègne
ค่ะ ในตู้รถไฟขบวนนั้น เป็นการเจรจาที่เร่งด่วนมาก แล้วเยอรมนีก็เสียเปรียบสุดๆ ตัวแทนพลเรือนมัทธิอาสเอิร์สเบเกอร์ ก็ต้องยอมรับเงื่อนไขที่ค่อนข้างรุนแรงจากจอมพลฟอช
แล้วในที่สุดวันที่ 11 เดือน 11 เวลา 11 โมงเช้า เสียงปืนก็เงียบลงทั่วยุโรป สิ้นสุดสงครามที่คนตายไปกว่า 17 ล้านคน
อืม
แต่ที่ผมอ่านเจอแล้วก็ทึ่งปนเศร้าคือ แม้แต่วันสุดท้ายวันนั้นก็ยังมีทหารเสียชีวิตไปอีกเกือบ 3,000 คน มันสะท้อนความสูญเสียจริง ๆ นะครับ
เป็นบทสรุปที่น่าเศร้าจริง ๆ ค่ะ จากต้นปี 18 ที่เยอรมนียังพอมีความหวังอยู่บ้าง กลายเป็นแพ้หมดรูปล่มสลาย ภายในเวลาไม่ถึงปี มันการเป็นเปลี่ยนแปลงที่เร็วและรุนแรงมาก
ครับ เป็นการปิดฉากสงครามโลกครั้งที่ 1ที่น่าจดจำจริง
แต่ก็มีประเด็นทิ้งท้ายที่น่าสนใจนะคะ คือ ถึงแม้ฝ่ายสัมพันธมิตรจะชนะทางทหารชัดเจน แต่การที่เยอรมนียอมแพ้ ทั้งที่กองทัพยังไม่ได้โดนบุกถึงแผ่นดินแม่เลย
ๆ ครับ
แล้วเงื่อนไขสงบศึกที่มันรุนแรงเนี่ย มันก็กลายเป็นเชื้อไฟให้เกิดคำถามหรือความเชื่อในหมู่คนเยอรมันบางกลุ่มต่อมาว่า จริง ๆ กองทัพไม่ได้แพ้นะ แต่โดนคนข้างในนักการเมืองพวกปฏิวัติแทงข้างหลังเอา
อ๋อ ไอตำนานแทงข้างหลังนี่เอง
ค่ะ
แนวคิดนี้มันจะส่งผลต่อประวัติศาสตร์ยุโรปในทศวรรษต่อๆมายังไง ก็น่าเก็บไปคิดต่อเหมือนกันนะครับ